การประปาส่วนภูมิภาคเดินหน้าพัฒนาการผลิตน้ำประปาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคว่าน้ำสะอาดและอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานโดยการยกระดับความสามารถของห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบคุณภาพน้ำในทุกขั้นตอนให้เทียบเท่าระดับสากลจนได้รับรับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025:2005 จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ซึ่งการรับรองมาตรฐานดังกล่าวเป็นการประเมินความสามารถทางวิชาการของห้องปฏิบัติการตั้งแต่การเตรียมตัวอย่างถึงความชำนาญในการวิเคราะห์ทดสอบรวมถึงการเก็บบันทึกและรายงานผลระบบคุณภาพของห้องปฏิบัติการ การปฏิบัติการแก้ไขป้องกันสถานที่และสภาวะแวดล้อมโดยนางรัตนากิจวันผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคระบุว่าการประปาส่วนภูมิภาคยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการให้บริการต่อไปเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น